สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน สู่ช่องไอเดียลงทุนครับ วันนี้ LeaderThink Podcast เราจะพาไปเอ่อเจาะลึกแนวคิดผู้นำของ Duolingo ครับ แอปเรียนภาษาที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยใช้หรืออย่างน้อยก็เคยเห็นผ่านตามาบ้าง
ใช่ค่ะ เป็นแอปที่ดังมากจริง ๆ แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ๆ ด้วยนะคะ
ครับผม ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากบทสัมภาษณ์ของคุณลุยส์วอนอัน ซึ่งเป็น ซี อี โอ แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งนะครับ กับอีกท่านคือคุณ Matt Skaruppa เป็น ซี เอฟ โอ
อือหือ
ที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้กับทาง Bloomberg Television
ค่ะ ก็น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าการจับคู่ที่ดูเอ่ออาจจะดูแตกต่างกันนิดหน่อยไหมคะ ระหว่างผู้ก่อตั้งที่แบบเน้นสร้าง Product มาก ๆ เลยคือคุณลุยส์
ครับ
กับคุณแมทที่เข้ามาดูแลเรื่องการเงินโดยเฉพาะเลย แล้วก็นำบริษัทเข้า ไอ พี โอ ด้วย
ใช่ครับ ความต่างตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจว่ามันกลายมาเป็นจุดแข็งให้ Duolingo ได้ยังไง
อืม
เริ่มคุณลุยส์ก่อนเลยเนาะ คือเขาย้ำตลอดเลยว่าเขาเป็นคนทำ Product อะครับ
ค่ะ
หัวใจเขาอยู่ตรงนั้นไม่ใช่คนตัวเลขเลย
ไม่ใช่สาย Finance ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ พอแมทเข้ามาเนี่ยบทบาทก็เลยสำคัญมาก ไม่ใช่แค่เตรียมเอกสาร เตรียมตัวเลขสำหรับ ไอ พี โอ นะ
อือหือ
แต่เหมือนเป็นล่ามเลยครับ คือต้องแปลสิ่งที่บริษัทกำลังทำกำลังสร้างเนี่ยให้นักลงทุนเข้าใจได้ง่าย
ค่ะ แล้วก็ต้องแปลกลับด้วยใช่ไหมคะ
ๆใช่ครับ แปลสิ่งที่ตลาดหรือนักลงทุนคาดหวังเนี่ยกลับมาให้ทีมภายในเข้าใจด้วยว่า เออ ทิศทางมันเป็นยังไง
อันนี้น่าสนใจมาก เพราะไม่ใช่แค่แปลภาษาธุรกิจอย่างเดียว แต่เหมือนต้องเข้าใจเอ่อวัฒนธรรมองค์กรของ Duolingo ด้วยที่เขาใช้คำว่า
อ่า
quirky
อ่า quirky
yeah
แปลกแต่มีเสน่ห์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีความแบบไม่เหมือนใคร มีความสร้างสรรค์ สนุกสนาน ซึ่งแมทเองในฐานะ ซี เอฟ โอ เนี่ย ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมนี้ด้วย
เขาปรับตัวยังไงบ้างครับ พอจะมีตัวอย่างไหม
เขาเคยเล่าขำๆนะคะว่าแบบเคยเริ่ม Presentation ภายในบริษัทด้วยเนื้อเพลงของ Taylor Swift อะไรแบบนี้
โห จริงเหรอครับ
ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแก่นสำคัญของ ซี เอฟ โอ ในบริษัทมหาชนมันก็คือเรื่องความชัดเจน ความโปร่งใส
อืม อันนี้สำคัญ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่การขายฝันลมๆแล้งๆ แต่ต้องอธิบายได้ว่าสถานการณ์จริง ๆ คืออะไร แล้วทำไมตัวเลขหรือทิศทางที่บริษัทกำลังไปเนี่ย มันถึงสมเหตุสมผล
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าการสื่อสารระหว่างลุยส์กับแมทนี่ต้องดีมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ เขาเน้นเรื่องนี้มาก คือต้องคุยกันตลอด เปิดอกคุยกันทุกเรื่อง
ลุยส์ถึงกับเคยบอกว่าอยากให้แมทเหมือนเป็นเอ่อเกราะป้องกันให้เขาเลยนะ
เกราะป้องกัน จากอะไรคะ
จากความซับซ้อนความวุ่นวายของเอ่อโลกการเงินตลาดหุ้นอะไรพวกนี้แหละครับ
อ๋อ อ
เพื่อที่ว่าตัวเขาเองจะได้มีสมาธิมีเวลาไปโฟกัสกับการพัฒนาแอป การสร้างฟีเจอร์ใหม่ ๆ ได้เต็มที่
เป็นการแบ่งหน้าที่ที่ชัดเจนแล้วก็ต้องเชื่อใจกันมาก ๆ เลยนะคะ แบบนี้
ใช่เลยครับ ซึ่งการที่ลุยส์โฟกัสที่ผลิตภัณฑ์ได้เต็มที่เนี่ย มันก็สะท้อนออกมาในกลยุทธ์ของเขาด้วยนะ โดยเฉพาะเรื่อง freemium
อ่า โมเดลยอดฮิตเลย ให้ใช้ฟรีแล้วก็มีออปชันจ่ายเงินเพื่อฟีเจอร์เพิ่ม
ครับ แต่ที่น่าทึ่งคือ วิธีที่เขาบริหารจัดการการลงทุนในโมเดลนี้
ยังไงคะ
เขาแบ่งงบลงทุนเป็น สาม ส่วนเท่า ๆกันเป๊ะ ๆ เลยครับ
สามส่วนมีอะไรบ้างคะ
หนึ่ง คือการหาผู้ใช้ใหม่หรือ user acquisition
อันนี้ก็พื้นฐานทั่วไป
สอง คือการพัฒนาประสิทธิภาพการสอนของแอปเองทำให้แอปมันสอนเก่งขึ้นเรื่อย
อืม อันนี้สำคัญมากกับ Core Product
ๆ และ สาม คือการเปลี่ยนผู้ใช้ฟรีให้มาเป็นสมาชิกแบบจ่ายเงิน หรือ conversion
โห แบ่งเท่ากัน สาม ส่วนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เขาเชื่อว่าถ้าเทไปด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป เช่น เน้นหาแต่ผู้ใช้ใหม่อย่างเดียว โดยที่แอปยังสอนไม่ดีพอ หรือเปลี่ยนคนจ่ายเงินไม่ได้เนี่ย สุดท้ายมันจะไม่ยั่งยืน
อันนี้น่าคิดมากเลยค่ะ เพราะสตาร์ทอัพหลายที่อาจจะเน้นแค่ข้อแรกเยอะๆก่อน
ใช่ครับ แต่นี่คือเคล็ดลับการเติบโตที่ยั่งยืนของ Duolingo เลย
แล้วพอมาถึงยุคนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่อง เอ ไอ นะคะ
อ่าครับ เอ ไอ นี่เป็นเครื่องมือสำคัญมากของ Duolingo เลย มีฟีเจอร์เด่นอันหนึ่งชื่อ Lily
ลิลลี่ทำอะไรได้คะ
คือให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถฝึกสนทนาภาษาอังกฤษ หรือภาษาอื่นๆกับ เอ ไอ ผ่านวิดีโอคอลได้เลยครับ เหมือนคุยกับคนจริงๆ
โห ล้ำมาก
ครับ ฟีเจอร์นี้ช่วยเพิ่มจำนวนสมาชิก Max หรือ tier สูงสุดของเขาได้เยอะมาก
แต่ต้นทุน เอ ไอ มันน่าจะยังสูงอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้
ลูอิสเขาก็ยอมรับครับว่าต้นทุนยังสูงอยู่ แต่เขามั่นใจมากว่าในอนาคตเนี่ยต้นทุนมันจะถูกลงเรื่อยๆ
อืม
แล้ว Duolingo ก็กำลังเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ ว่าสามารถนำ เอ ไอ มาสร้างรายได้ได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่โปรเจกต์ทดลองเล่น
น่าสนใจค่ะ ในขณะเดียวกันเรื่องการตลาดเขาก็ดูมีแนวทางที่แตกต่างออกไปเหมือนกันนะคะ
ๆ ใช่เลยครับ คือไม่เน้นทุ่มเงินซื้อโฆษณาแบบตรงๆ หรือ hard sell
แต่เน้นอะไรคะ
เน้นความสร้างสรรค์ เน้นความไวรัล การเข้าไปอยู่ในบทสนทนาของผู้คนในโลกออนไลน์มากกว่า
อ๋อ อย่างแคมเปญไวรัลใน TikTok ที่เราเห็นบ่อยๆ ใช่ไหมคะ ที่มีมัสคอตนกฮูกดูโอ
ใช่เลยครับ อย่างตอนที่มีแคมเปญดูโอแกล้งตาย หรือไปป่วนตามอีเวนต์ต่างๆ เนี่ย
ค่ะ ค่ะจำได้อันนั้นดังมาก
ใช้ต้นทุนน้อยมากนะครับ แต่สร้างการรับรู้การมีส่วนร่วมได้แบบมหาศาลเป็นพันล้านครั้งเลย
โห
คือเขามองเรื่องการสร้างแบรนด์ การสร้างความผูกพันกับผู้ใช้ในระยะยาว มากกว่าจะหวังแค่ call to action ให้คนมากดสมัครณตอนนั้น
เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากค่ะ แล้วก็ดูเข้ากับความเป็น quirky ของแบรนด์ด้วย
จริงครับ แล้วการมองระยะยาวเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการตลาดนะ แต่เป็นหลักการสำคัญของบริษัทเลย
อืม
ลุยส์เคยเล่าว่า ถึงแม้ Wall Street หรือตลาดหุ้นจะสนใจผลประกอบการระยะสั้น รายไตรมาส
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแรงกดดันของบริษัทมหาชนส่วนใหญ่เลย
แต่ Duolingo เนี่ยเขาพยายามวางแผนสำหรับ ร้อย ปีข้างหน้าเลยนะ
ร้อย ปีโหวิสัยทัศน์ไกลมาก
ครับ เขาเคยพลาดไปครั้งหนึ่ง คือยอมเพิ่มโฆษณาในแอปเยอะขึ้น เพื่อจะดันตัวเลขรายได้ระยะสั้นให้ถูกใจตลาด
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ตัวเลขมันก็ดีขึ้นจริง ๆ ครับ แต่ลุยส์บอกว่าเขารู้สึกแย่มาก เพราะมันไปทำลายประสบการณ์การใช้งานของผู้ใช้
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือมันขัดกับ core values เรื่อง product
ใช่ครับ แล้วเขาก็ยืนยันเลยว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีก การตัดสินใจแบบนี้มันก็ส่งสัญญาณถึงนักลงทุนเหมือนกันนะ ว่าบริษัทเน้นการเติบโตที่มั่นคงจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขฉาบฉวย
เป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญมากค่ะ แล้วการขยายธุรกิจของเขาล่ะคะ นอกจากภาษาตอนนี้มีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ ตอนนี้ขยายไปสอนคณิตศาสตร์แล้วก็ดนตรีด้วย
คณิตกับดนตรี เอ๊ะ ทำไมถึงเลือกสองวิชานี้คะ ดูไม่ค่อยเกี่ยวกับภาษาเท่าไหร่
เขามองว่า สอง วิชานี้มีโครงสร้างการเรียนรู้ที่คล้ายกับภาษาครับ คือมันต้องอาศัยการฝึกฝน การทำซ้ำ มีกฎเกณฑ์ มีรูปแบบที่ชัดเจน
อ๋อ มองในมุมโครงสร้างการเรียนรู้
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือเขายังคงใช้โมเดลธุรกิจเดิม คือ freemium เหมือนเดิมเลย
เพื่ออะไรคะ
เพื่อรักษาอัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross profit margin ที่ดีเอาไว้ได้ครับ พูดง่ายๆ คือขยายบริการเพิ่ม แต่ก็ยังทำกำไรได้ดีเหมือนเดิม
เข้าใจแล้วค่ะ คือต่อยอดจากสิ่งที่ตัวเองเก่งอยู่แล้ว ทั้งในแง่ Product และ Business Model
ถูกต้องครับ ทีนี้มองไปข้างหน้าบ้าง คุณแมทที่เป็น ซี เอฟ โอ เขามีมุมมองน่าสนใจเกี่ยวกับบทบาทของ ซี เอฟ โอ ในอนาคตด้วยนะ
ยังไงคะ
เขามองว่าบทบาท ซี เอฟ โอ จะเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ จะเน้นไปทางกลยุทธ์หรือ strategy มากขึ้น
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่างาน routine งานเอกสาร การคำนวณพื้นฐานต่างๆ เนี่ย อีกหน่อยมันจะถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติ หรือ เอ ไอ มากขึ้นเรื่อย
อ๋อ จริงด้วยค่ะ พวกงาน operational จะน้อยลง
ๆ ใช่ครับ ซี เอฟ โอ ยุคใหม่เลยต้อง upskill ตัวเอง ไปเน้นเรื่องการวางแผน การวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์มากขึ้น
แล้วเขามีคำแนะนำอะไรสำหรับ ซี เอฟ โอ รุ่นใหม่ๆไหมคะ
มีครับ เขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องเข้าใจความหวังและความกลัวของ ซี อี โอ ให้ลึกซึ้ง
ความหวังและความกลัว
ครับ คือต้องรู้ว่า ซี อี โอ อยากพาบริษัทไปทางไหนความหวัง และก็กังวลเรื่องอะไรมากที่สุด ความกลัว
เพื่อที่จะได้
เพื่อที่จะได้วางกลยุทธ์ทางการเงินที่มันสอดคล้องกันสนับสนุนเป้าหมายของ ซี อี โอ แล้วก็ช่วยบรรเทาความกังวลนั้นได้จริง ๆ มันถึงจะขับเคลื่อนบริษัทไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ดูตัวเลข แต่ต้องเข้าใจคนด้วย
ใช่เลยครับ สรุปแล้วความสำเร็จของ Duolingo นี่มันมาจากการผสมผสานที่ลงตัวจริง ๆ นะครับ
ค่ะ ทั้งเรื่องนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลย
วัฒนธรรมองค์กรที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ๆ แบบ quirky นี่แหละ
แล้วก็วิสัยทัศน์ทางธุรกิจและการเงินที่มองไปข้างหน้า มองการไกลจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
แต่ก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะคะ ว่าในโลกที่ เอ ไอ กำลังจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อย ๆ
ครับ
ความท้าทายสำคัญของ Duolingo หรือบริษัทเทคโนโลยีอื่น ๆ เนี่ย จะเป็นเรื่องของการรักษาสมดุล
สมดุลระหว่างอะไรกับอะไรครับ
ระหว่างการนำ เอ ไอ มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ได้สูงสุด กับการที่ยังต้องมอบประสบการณ์ที่มันยังคงเอ่อความเป็นมนุษย์อะค่ะ สร้างความผูกพันจริง ๆ กับผู้ใช้ได้
อ่า ประสิทธิภาพกับความเป็นมนุษย์
ใช่ค่ะ ควบคู่ไปกับการที่ต้องบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจในระยะยาวด้วย นี่น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องดูกันต่อไปค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ขอบคุณที่มาร่วมพูดคุยให้ข้อมูลเชิงลึกกันวันนี้นะครับ
ยินดีค่ะ
และสำหรับนักลงทุนทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนนะครับ จะได้ไม่พลาดสิทธิพิเศษ แล้วก็เนื้อหาดีๆ แบบนี้ก่อนใครสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ